เอาเดี๋ยวเรามาดูนะครับ นกบวชนะครับ กัดกันนะครับเห็นไหม คุณเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม เหมือนกับไก่ชนนะ นกบวชกัดกันนะครับแย่งตัวเมียนะครับ นี่ นี่กัดกันนะครับ ถ้าจะไปจับก็จับได้นี่เห็นไหมนะ คู่มันพวกมันมารุมนี่ครับ นี่กัดกันนะนกบวชนะ ทำไมไม่ช่วยครับเพื่อนๆมาเชียร์นะครับก็ธรรมชาติมันนะครับ แย่งตัวเมียแน่นอนตรงเนี้ย นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมปล่อยให้มันตีกัน คือน้องๆจะมาอาบน้ำตรงนี้ทุกวันนะครับ แยกย้ายแล้วนะครับโอ้ เหมือนไก่ชนเลยมึงนะ จับก็จับได้นะครับนี่เห็นไหมเพื่อนมาเชียร์มีกองเชียร์ด้วยนะครับ คอมเมนต์กันนะครับใครไม่เคยเห็นนกบวช กัดกันนะครับ ก็ดูนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ นี่มีความเป็นไปได้แล้วครับ อันนี้ผมอยู่สุราษฎร์แล้วนะครับ นี่น้องจะมาอาบน้ำเนี่ย นกบวชพวกเนี้ยแก๊งพวกมันจะมาอาบน้ำตรงนี้นะครับจังหวะคนไม่อยู่มันก็ลงมาอาบน้ำปุ๊บเนี่ยทำน้ำให้พวกมันอาบนะครับ เนี่ยถ้าผมไปก็ แม่เหมือนไก่เลยพวกมึงไอ้ห่า มาดูครับว่ามันจะหยุดตี เอาหงายท้องแล้ว ใครไม่เห็นก็ดูนะครับ ไม่ใช่ว่ามันตายเห็นไหม ไอ้ห่าแม่ม ลองดูมันว่ามันตัวไอ้ตัวข้างล่างมันจะตายไม่ใช่นะ ขึ้นพลิกมานะครับมาตีกันอย่างนี้นะครับ เอากองเชียร์กองเชียร์หนึ่งกองเชียร์เห็นไหมกองเชียร์ กองเชียร์กองเชียร์โนกองเชียร์สองตัว แย่งตัวเมียนะพวกมึง เอา หลุดแล้วหลุดแล้ว ยอมไม่ยอมไปกันไปแล้วนะครับไปกันแล้วไปแล้วโอ้บิดไปแล้วนะครับไปตีกันที่ไหนวะ เห็นไหม นกบวชตีกันตรงนี้มันจะมีต้นตำลึงนะครับน้องๆก็จะมากินนะครับ ตีกันเดี๋ยวมึงก็ไปคืนดีกัน แปลก ก็มันมีอยู่4ตัวเห็นไหม มันไม่กลับมานะครับ กลับมานี่ล้นทองคำ มึงยังจิกกูเหมือนเดิมไหม เอาผมไม่ได้อยู่บ้านเกือบเดือนนะครับ ขึ้นกทมนะครับเอา อันนี้ไม่ต้องกลัวแดดนะครับพวกมันชอบอาบแดด ปล่อยให้มันโดนแดดบ้างใช่ไหม เห็นแล้วใช่ไหมครับนกบวช เดี๋ยวไปคุยกับเอี้ยงก่อนนะครับเพิ่งถึงนะครับ ถ่ายเอี้ยงก่อนเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ เออ เนี่ย เดี๋ยวมาทำหน้าที่ดูแลนกแทนนะครับ ให้แม่ดูแลมา ให้แม่ดูแลนะครับ